เก็บได้เก็บไปเหอะพี่น้องอนาคตภายภาคหน้านี่มีเงินแสนเงินล้านกันแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าบางสมมติว่าเหรียญนี้สองเหรียญนี้ถ้าอนาคตเขาเอ่อรับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละแสนเนี่ยอ่าสองเหรียญนี้ก็ สองแสนแล้วอ่ะบางทีเราสะสมเหรียญอื่นด้วยบวกนิดบวกหน่อยมาก็ได้เงินล้านแล้วครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็เราจับต้องได้เนาะพี่น้องเราจับต้องได้ก็รีบหา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง YouTube อุชิตับ Channel นะครับก็ หลายวันแล้วครับที่อุชิตับ Channel ไม่ได้ มารีวิว ของสะสมสวยๆงามๆกันนะครับวันนี้ก็ ยกตัวอย่างคือคือผมได้เหรียญ ที่ระลึกรุ่นหนึ่งมาแล้วก็ เดี๋ยวจะชวนชวนพ่อแม่พี่น้องมาสะสมกัน เก็บสะสมไว้ครับอนาคตนี่สร้างมูลค่าให้เราแน่นอนครับออมพระเครื่องออมเหรียญออมธนบัตรให้มีเงินล้านกันครับเก็บเล็กผสมน้อย ทีละอย่างสองอย่างอนาคตภายภาคหน้านี่มีราคาสูงขึ้นเวลาก็จะสร้างมูลค่าให้ให้ตัวเหรียญตัวพระเครื่องนั่นเองครับพี่น้องวันนี้อุชิตับเดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องชมว่าวันนี้เราได้เหรียญอะไรมาเนี่ยครับ อ่านี่ผมก็สั่งมาจากเพจ เพจหนึ่งซึ่ง ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทเดี๋ยวจะแกะดูว่าคืออะไรเหรียญอะไรนะครับพี่น้องสองร้อยกว่าบาททำว่ายุคนี้เราในราคาที่เราพอจับต้องได้นะพี่น้องเพราะว่าวันอนาคตข้างหน้านี่ถ้า ไม่มีแล้วเนี่ยราคาถ้าคนเ, เล่นคนอะไรนี่ถ้ามีความต้องการในช่วงยุคนั้นถ้าราคาค่อนข้างสูงนี่เราจะจับต้องไม่ได้โอ้นี่ครับ <laughs> เป็น นี่พี่น้องนี่ครับนี่ นี่สวยงามครับนี่ครับเป็นเหรียญที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับนี่ครับก็ เรียกว่าเหรียญทรงยินดีครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหมาในกรอบอย่างสุดสวยเลยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนี่ครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเขียนว่า อะไรนี่พี่น้อง อากสานุปถัมภ์ ภพ นี่ครับเมื่อผมอ่านถูกหรือเปล่านี่ครับสวยงามมากครับ อันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะดิพี่น้องโอ้ด้านหลัง นี่ครับ นี่อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังครับพี่น้องสวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับก็ลองดูครับตอนนี้ก็มีเพจเพจหนึ่งที่กำลังปล่อยให้ผู้คนทั่วไปได้บูชากันนะครับดูครับพศนี่ครับสองห้าสี่เก้านะครับนี่ครับก็ รุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงขนาดนี่ครับความหนาอยู่ที่สามเซนติเมตรนี่ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น ห้า ร้อยสี่สิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับนี่ครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่น้องเพราะว่าถ้าหมดแล้วหมดเลยนี่ถ้าไปตกอยู่ในมือของนักสะสมนี่เวลาเขาจะ ปล่อยให้เราเช่าให้เราถือครอบถือครองนี่ราคานี่ไม่ได้ราคาเหมือนเดิมนะครับอาจจะพุ่งไปแตะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคต อาจจะมีผู้คน หันมาเล่นหันมา ตามหา นี่ครับเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้ก็ได้ผมก็เลยตอนนี้ก็เลยอยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องมาสะสมกันเนาะนี่ครับอันนี้ก็องค์แรกนี่ครับเหรียญทรงยินดีครับ นี่นี่อันแรก มาดูอีกอันหนึ่ง นี่เขาให้มาสองเหรียญครับอันนี้ก็น่าจะ อ๋อนี่เป็นเหรียญอือ นี่ครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาต กล่องแท้ๆเลยครับนี่ครับ เหรียญทรงงานครับนี่ครับเหรียญทรงงานนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับเหรียญทรงงานครับนี่ครับผมเช่ามานี้ได้มา สองเหรียญเลยพี่น้องนี่ครับเฉลิมพระเกียรติพระชนพรรษา นี่ครับหกรอบนี่ครับห้าธันวา สองห้าสี่สองนี่ครับมีก็มีตัวหนังสือ ภาษาจีนด้วยครับนี่ครับโอ้สวยงามมากครับผม ก็ ผมก็เลยอยากทำคลิปเพื่อที่จะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องไม่รู้ว่าแกะได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวผมก็อนุญาตแกะดูครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากจะทำคลิปโอ้ไม่สามารถแกะได้ครับ ผมก็เลยอยากจะเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะตาสีตาสา ช่วงไหนที่ เหรียญที่ระลึกช่วงไหนที่พระเครื่องช่วงไหนที่ธนบัตร ของสำคัญสำคัญของหายากเพราะว่าอนาคตจะสร้างมูลค่าให้เราเก็บได้เก็บไปเหอะพี่น้องอนาคตภายภาคหน้านี่มีเงินแสนเงินล้านกันแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าบางสมมติว่าเหรียญนี้สองเหรียญนี้ถ้าอนาคตเขาเอ่อรับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละแสนเนี่ยอ่าสองเหรียญนี้ก็ สองแสนแล้วอ่ะบางทีเราสะสมเหรียญอื่นด้วยบวกนิดบวกหน่อยมาก็ได้เงินล้านแล้วครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้ก็เราจับต้องได้เนาะพี่น้องเราจับต้องได้ก็รีบหารีบหารีบครอบรีบครอง ถ้าไปอยู่ในมือนักสะสมที่เขามีเงินทุนเยอะๆเวลาเขาแบบเช่าเยอะๆเช่ากวาด กวาดสะสมไปจนหมดเงี้ยพี่น้องแล้วต่อไปเราจะหาที่เราจับต้องได้ก็จะหายากเนี่ยพอมันมีราคาขึ้นมา ถึงตอนนั้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยราคาพุ่งจนเราไม่สามารถที่จะจับต้องได้ เนาะวันนี้ก็เลยอุ๊ชิตับชวน ทุกๆคน มาสะสมกันนี่ครับอะไรที่เราสามารถสะสมได้ธนบัตรก็สะสมได้ครับพระเครื่องก็สะสมได้ครับเหรียญที่ระลึกอ่าเหรียญสิบบาทเหรียญกระสาบของราชการทุกราชการหรือแม้กระทั่งเหรียญต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ของเก่าของโบราณของเก่าของปู่ย่าตายายเรา ช่วยถ้วยชามกะละมังหม้อทองแดงทองเหลืองเก็บได้หมดพี่น้องมีราคาหมดนี่ครับ ก็ เวลาก็จะสร้างมูลค่า ให้ของสะสมเรานั่นเองอ่า ส่วนอุ๊ชิตับไม่ได้ รับเช่าไม่ได้รับบูชาไม่ได้ ว่านที่จะ กอบโกยเอามาครอบครองอยู่คนเดียวครับคือผม สะสมเท่าที่มีครับสะสมเท่าที่มี เรามีต้นทุนแค่ไหนเราก็ หาเท่าที่เราจับต้องได้ เพราะว่าผมก็ชอบนะในเรื่องสะสมแต่ผมก็สะสมเท่าที่มีเท่าที่เราหาได้อันไหนที่มัน มีมูลค่าสูงๆเราก็ไม่สามารถที่จะจับต้องได้ก็ปล่อยไปเราก็หาตามที่เราหาได้ตามบ้านเรือนตามญาติพี่น้องตามเพื่อนฝูงใครมีรุ่นไหนใครมีพระเครื่องหลวงพ่อองค์ไหนพอที่จะแบ่งปันกันได้เราก็เก็บเอาไว้ ก็นอกจากสร้างมูลมูลค่าให้เราแล้วเราก็ยังเก็บ ไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมกันอนาคตวันข้างหน้า ลูกหลานก็จะได้ดูเราก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องราวเล่าให้ลูกให้หลานฟังอ๋อเหรียญรุ่นนี้เอ่อคุณตาสะสมไว้ตอนสมัยยังหนุ่มๆตอนสมัยยัง เป็นผู้บ่าวอะไรประมาณนี้ครับอ่าก็ให้ลูกให้หลานได้ดูกันนี่ครับ ว่าที่มาที่ไปยังไงมีความสำคัญความเป็นมายังไงยุคนั้นเป็นยังไงก็เป็นเรื่องเล่าให้ลูกให้หลานได้ ฟังกันแล้วก็ได้รับรู้ได้ศึกษากันนี่ครับพี่น้องสวยงามมากครับ ด้านด้านนี้ครับ นี่เป็น เอ่อเหรียญทรงยินดีครับทรงยินดีนี่ครับพระองค์ท่านได้เหมือนกับแบบทรงยินดีกับประสบ ประสบนิกรหรือประชาชนทั่วไปนี่ครับเวลามารับเสด็จเข้าเฝ้านี่ครับอันนี้ก็เป็นเหรียญทรงงานครับ ที่พระองค์เวลาเดินไปเดินทางไปดูภูมิประเทศตามพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้หรือทุกๆภาคครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็พระองค์เป็น กษัตริย์นักพัฒนา ซึ่งพวกเราก็รัก และก็เคารพพระองค์อย่างสุดล้นพ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็พระองค์ก็ ไม่อยู่กับเราแล้ว เราเป็นลูกเป็นหลาน เราเป็นชาวไทยก็เราก็ควรที่จะ ทำดีกันต่อไป เพื่อที่จะเชิดชูประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองกันต่อไป นี่ครับผม ก็ ลองครับลอง search หาดูในเพจต่างๆครับเป็นเหรียญทรงยินดีกับเหรียญทรงงานอ่าส่วนราคาผมว่าแต่ละเพจอาจจะ ปล่อยเช่าอาจจะไม่เท่ากันลองศึกษาดูครับก่อนตัดสินใจเช่าถ้าเราจับต้องได้รีบจับต้องเลยครับเพราะว่าอนาคตภายภาคหน้านี่แพงแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้นพี่น้อง นะผมเชื่ออย่างนั้นพี่น้องถ้าไม่เชื่ออ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็อุ๊ชิตับก็ขออนุญาตลาทุกๆคนไปก่อนครับเดี๋ยววันหลังวันหน้าเจอเหรียญสวยๆก็จะมานำมารีวิวเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องออมพระเครื่องออมเหรียญ ออมทุกอย่างให้มีเงินล้านกันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ